สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ FC ช่องบ่าวโชคครับผม มื้อนี้เราอยู่กับบรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับผม อยู่กันที่จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ว่ามื้อแลงมีงานอยู่ที่อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีงานอยู่ที่อำเภอเบญจลักษ์นะครับ ห่างจากหม่องนี้ก็ประมาณ 60 กว่าโลพี่น้อง มาบ้านลูกสาวนะครับ ทองขาว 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 กับพี่น้องทางอำเภอเบญจลักษ์กะอย่าลืมอย่าพลาดครับ มื้อแลงครับ บ้านอิหยังล่ะ บ้านหนองเลิงบ่ จักอย่างนี่แหละครับผม อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ห่างจากบ้านอีหล่าก็ประมาณ 60 กว่าโลพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับ มื้อนี้อีหล่าก็เดินทางมาจากงานเมื่อคืนนะครับ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง กับบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ เพิ่งมาถึงช่วงประมาณตี 4 เกือบตี 5 พี่น้องนะครับ เกือบตี 5 มาถึงอีหล่ากะขึ้นพักเป็นที่เรียบร้อยครับ บรรยากาศยามเช้ามีหมอกหน่อยๆ แล้วก็มื้อนี้อาจสิบ่ได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นคือแต่ก่อน เพราะว่าเมฆหลายนะครับ หน้าบ้านก็ทุ่งนามันก็หดเป็นที่เรียบร้อยครับ เตรียมตัวหว่านข้าวต่อไปนะครับผม สำหรับมื้ออื่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีงานอยู่ที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็เรียนเชิญไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปให้กำลังใจลูกสาวได้นะครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้อง มาเบิ่งหน้าบ้านลูกสาวซื่อครับ ช่วงหน้าไฮ่หน้านาเนาะครับ เพิ่นก็กำลัง หดนา โอ้ ลืมปรับกล้อง มืดเมื่อกี้นะฮะ บ้านอีหล่าก็ ถือว่า เฮ็ดไปหลายอย่างครับ เฮ็ดไปหลายอย่างแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ มื้อนี้อากาศตอนเช้าก็ กำลังดีพี่น้อง บ่ฮ้อนครับ แต่ว่าตอนสายบ่แน่ ไม่แน่ตอนสายอาจสิฮ้อนก็ได้ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งห่างๆครับ รูปโดยรวม มื้อนี้ลูกสาวมานอนพักอยู่บ้านนะครับ มื้อแลงจั่งสิได้ออกไปงาน บ้านหอบฝัน โดนๆมาเทื่อหนึ่งครับ ถ้ามีงานแถวนี้ก็ เหมาะกับ ตรงกับ เทศกาลตรงกับ วันหยุดก็ได้มา นะ ถ้าบ่ตรงก็บ่ได้มานะครับ มื้ออื่นก็คือสิ ได้เดินทางกลับ ไปเฮ็ดงานต่อครับสำหรับพี่น้องที่ เดินทางกลับบ้าน มื้อแลงนี้ก็น่าสิ เดินทาง กลับไปเฮ็ดงานคือเก่านะครับ เพราะว่า มื้ออื่นน่าสิเปิด เฮ็ดงานตามปกติ จั่งใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ ขามาปลอดภัย ขากลับไปก็ปลอดภัยคือเก่านะครับผม บ้านเฮาก็ เทศกาลแล้วครับผม จั่งสิได้หยุดกลับบ้าน ปีหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อประมาณนี้ครับ ถ้าตามปฏิทิน ปีใหม่ไทยแล้วก็ ปีใหม่สิ้นปี สากลนะครับ เดือนธันวา บ้านอีหล่าสิมีงานอีกเทื่อหนึ่งก็คือ ออกพรรษาครับพี่น้อง ออกพรรษา 30 ตุลาครับ เจ้าภาพก็พ่อเอกแม่หน่อยคือเก่า ผู้ใดว่างก็เรียนเชิญมาร่วมบุญนำกันนะครับผม ส่วนปีใหม่ก็ยังบ่มีข่าวอีหยังนะครับ ยังบ่มีข่าว แต่วันที่ 13 นี่นะครับ วันเกิดอีหล่าก็คือพ่อโจ บอสโจ เพิ่นสิได้ไปจัดอยู่ทางขอนแก่นนะครับ แต่ว่ารอดูสถานที่อีกทีหนึ่งว่าสิจัดหม่องใดนะครับ พร้อมกับเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ เปิดโตบ่ อิหยังสักอย่างเกี่ยวกับหนังคายอ้อเนี่ยนะครับผม อย่าลืมอย่าพลาดครับ 17 กรกฎาคม หนังคายอ้อครับ ตกลงภาพยนตร์ครับ ฉายพร้อมกันนะครับ ไปเบิ่ง ไปแยงกันนะครับ หนังอีสาน ความเชื่อของคนอีสานแท้ๆ นะครับ เกี่ยวกับศาสตร์แห่งศิลป์ ศิลปินนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านอีหล่าซื่อๆ นะครับ ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งประมาณนี้ครับผม ให้พอได้หายคิดฮอดคิดถึง พอได้เห็นนะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ